สวัสดีครับท่าน วันนี้จะพามาเอาไม้ไผ่ครับเอาไม้ไผ่หนึ่งลำนะครับ มาทำเป็น ไม้แหย่ไข่มดแดงครับ มาทำเป็นไม้แหย่ไข่มดแดงนะครับ เนี่ย มาเอาไม้ไผ่หนึ่งลำนะครับ มาเอาไม้ไผ่หนึ่งลำนะครับ มาทำ ไม้แหย่ไข่มดแดงนะครับ วันนี้เนี่ยมาตัดเลยครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยกอนี้ฮะมีผึ้งด้วยครับข้างๆนะฮะเลี้ยงผึ้งครับผึ้งโพรงป่านะครับ เนี่ยนะฮะเลี้ยงผึ้งโพรงป่าไว้รอบๆสวนนะฮะ มาไปตัดกันเลยครับ ไปเอากันเลยครับ ตัดกันเลยครับท่านตัดกันเลย ลำนี้ครับลำเล็กๆนี่ฮะลำนี้นะลำนี้ ได้แล้วครับท่านเนี่ย ลำเล็กๆขนาดนี้นะฮะ ลำขนาดนี้ครับมาทำ ไม้แหย่ไข่มดแดงนะครับเอาไม้ไผ่ไปทำแหย่ไข่มดแดงครับวันนี้ไปลุยกันเลยครับ เรียบร้อย นี่นะครับ ได้ไม้มาแล้วก็เนี่ยฮะหวดนะครับได้หวดแล้วเราจะไปแย่มดแดงกันฮะได้หวดมาแล้วครับ เราจะไปแย่มดแดงฮะเนี่ยตัวแย่ไข่มดแดงครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะใช้ผ้าเขียวนะครับทำเป็นที่ แย่ไข่มดแดงนะครับ หรือไปสุ ไข่มดแดงนะครับที่อื่นเขาว่าเคาะไข่มดแดงนะครับเนี่ย ได้มาแล้วเนี่ย ไปแย่กันเลยครับ ไปหาสุไข่มดแดงกันเลยครับแย่กันเลยครับไข่มดแดง ไปเคาะเอาเลยครับไข่มีไม่มีก็ว่ากันทีหลังครับไปสรุปยอด กันตอน ที่บ้านเลยครับสรุปยอดที่บ้านเลยครับ ตอน แย่ผมจะให้ดูแค่รังสองรังนะครับ ไปครับไปแย่กันเลย ไปหาไข่มดแดงกันเลยครับทุกท่าน เนี่ยนะครับเราจะมาแย่รังนี้นะฮะว่าจะมีไข่หรือเปล่านะครับไปลุ้นกันเลยครับผมจะถ่ายให้ดูแค่รังสองรังนะครับ เพื่อมันต้องใช้เวลานานครับเดี๋ยวจะทุกท่านจะเบื่อนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ Sunun Yothee หรือคนบ้าล่าผึ้งเผ่าเยอครับ เนี่ยนะครับผมจะแย่ให้ดูแค่รังนี้รังเดียวนะฮะ เนี่ยฮะ ว่าจะมีไข่ไหมโน โอ้ เกือบมีครับพอมีอยู่พอมีอยู่โอ้โห มีโอ้โห โอ้โหโอ้โห พอมีอยู่ครับพอมีอยู่ โอ้โหตัวออกเต็มแล้วฮะโอ้โห เนี่ยนะ จะมีอยู่ไหมเนี่ย โอ้โห ตัวเต็มแล้วฮะนี่นะฮะผมจะแย่ให้ดูแค่รังสองรังนะฮะรังต่ำๆนะฮะ เนี่ยโอ้โหตัวเต็มเลยฮะ ไก่ก็พอมีอยู่ฮะ เนี่ยผมจะแย่ให้ดูแค่รังสองรังนะฮะ อีกที่เหลือโอ้โห โอ้โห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 โอ้กัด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  ทำไมโหดร้ายแท้ทำไมร้ายแท้ ไม่ดุจัง เนี่ยนะครับผมจะถ่ายดูแค่รังสองรังครับ ไปลุ้น สรุป ผลที่บ้านนะครับสรุปยอดสรุปผลที่บ้านนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ไปครับ นี่ครับท่าน เห็นไหมครับรัง ไม่มีคนถ่ายให้นะครับเวลา ผมซุกไข่มดแดงแยกสันไข่มดแดง คงจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ย รอสรุปผลสรุปยอดที่บ้านครับ ว่าจะได้เยอะไหมครับไข่มดแดง นู่นครับอยู่สูงๆนะฮะ สำหรับ คลิปนี้ถ้า นะฮะ คลิปนี้ก็สั้นแค่นี้ครับขอบคุณตามรับชมครับสวัสดีครับ แย่ไข่มดแดงครับหาอยู่หากินครับวันนี้ หาอยู่หากินตามฤดูกาลไปครับ ช่วงนี้ไข่มดแดงหายากครับช่วงนี้เขาหาไข่มดแดงกินกันครับ ของอร่อยอร่อยครับอาหารชั้นสูงครับไปครับไปสรุปยอดที่บ้านครับ นี่นะแย่ไข่มดแดงในสวนครับ อันนี้มีผึ้งนะกล่องเลี้ยงผึ้งฮะผึ้งรังนี้มีอยู่นะฮะเนี่ย มีตัวฮะ เนี่ยนะ มีผึ้งอยู่นะฮะ เนี่ยนะ อยู่นะฮะ นี่ฮะ ไปครับแย่ไข่มดแดงต่อครับแย่ในสวนเนี่ยนะครับสวนของเนี่ยนะฮะ นั่นนะฮะ เนี่ยฮะ หวดนะครับไว้แย่ไข่มดแดงครับ ไปครับไปลุ้นอีกต้น สรุปยอดครับท่านเนี่ย พอได้แกงใส่ผักหวานครับพอได้แกงใส่ผักหวานครับแย่ไข่มดแดงครับสรุปยอดครับสรุปผลงานวันนี้ครับ เนี่ยฮะ ไปแย่มาแล้วครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าจะถ่ายให้ดูตอนเก็บก็คงใช้เวลานานเป็นชั่วโมงนะครับ ก็เลยลัดขั้นตอนเลยครับ สรุปยอดเนี่ยฮะ ได้ประมาณครึ่งโลครับครึ่งโล เนี่ยไข่สวยๆ เนี่ยนะฮะ เก็บเสร็จเรียบร้อยสรุปยอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นแค่นี้ครับ ขอบคุณตามรับชมครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ